สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีพฤษภใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปเลยค่ะ เนาะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะพลอยก็หายไปนานเนาะก็เป็นช่วงสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็ติดสอนอ่านไพ่แล้วก็ดูดวงส่วนตัวด้วยแล้วสุขภาพไม่ดีก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยนะคะก็ขออภัยกับคนที่ ติดตามรอคลิปอยู่ด้วยนะคะรอชมคลิปอยู่เนาะนะคะก็มาแล้วนะคะปีนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันเนาะก็จะได้ทำงานได้เต็มที่หน่อยนะคะชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15 พฤษภาถึง 14 มิถุนาพลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้หมดเลยเลือกที่ตรงกับคุณไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นเรื่องราวสลับกันได้ค่ะนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะนะตรงนี้พลอยเปิดปกติพลอยเปิดให้2ดวงคุณและคู่ของคุณคู่กรณีอะค่ะก็คือจะเป็นคนคุยคนคบก็ได้นะปกติพลอยจะเปิดให้อยู่2ดวงก็คือ500แต่พลอยทำเวลาพิเศษขึ้นมาก็คือช่วงเดือนมกรานะคะถึงสิ้นเดือนมกรา399แอดไลน์มาได้เลยค่ะ จองเวลานะโอนค่าครูจองเวลากันได้นะคะก็มาสอบถามรายละเอียดสอบถามเวลากันก่อนได้เลยค่ะนะใครอยากเรียนอ่านไพ่พลอยก็รับสอนตัวต่อตัวนะไม่ต้องเดินทางมาค่ะก็มีหลายๆท่านที่เรียนไปก็ทำช่อง ช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ประสบความสำเร็จกันไปหลายคนแล้วนะก็ยินดีด้วยนะใครอยากเรียนแอดไลน์มาได้เลยค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะมาเริ่มกันเลยชาวราศีพฤษภเป็นยังไงกันบ้างรูปแบบของความสัมพันธ์ Energy พลังงานพวกคุณค่ะ6ดาบไปกันแบบเหนื่อยจังเลยนะบางคนไปกัน3คนบางคนไป2คนแต่ไปกันแบบปัญหาไปกันแบบรอยเรือไปไม่รู้ว่าข้างหน้าจะล่มไหมข้างหน้ามีฝั่งรอคุณอยู่หรือเปล่าความสัมพันธ์คอนแคนงอนแง่นไปกันแบบ นะคะมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นค่อนข้างคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่ จะมองว่าอันดับแรกก็คือเหมือนกับว่าการไปกับความสัมพันธ์นี้อย่างน้อยคุณมีความหวังความสัมพันธ์นี้มันมีความหวังอยู่เบื้องหน้าที่คิดว่ามันยังจะไปได้ดีนะแต่คุณเหมือนกับคนที่พยายามมากๆเป็นคนที่เคยเสมอต้นเสมอปลายแบบไหนรักแบบไหนให้ความสำคัญแบบไหนคุณยังคงทำแบบนั้นค่ะแต่ในลักษณะของความสัมพันธ์นี้นะบางคู่บางคนเป็นครอบครัวกันแล้วบางคู่บางคนไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีคู่นะคะพลังงานบอกว่า อาจจะเป็นแม่ของลูกได้คุณอาจจะมีพลังงานของความสัมพันธ์ที่เหมือนเราพยายามอยู่คนเดียวให้ความสำคัญให้ความรักดูแลเนาะเหมือนครอบครัวเลยแต่ว่าในลักษณะที่เป็นเนี่ยนะมองเห็นจากไพ่ที่บอกว่า บางครั้งคุณก็ให้เยอะจนเกินไป ให้จนลืมมองว่าเขาส่งพลังงานนั้นกลับมาหรือเปล่านะคะ take care ดูแลใส่ใจจนวันนี้มันเหมือนกับ เอ๊ะ ทุกอย่างมันเหมือนดูเปลี่ยนไป ดูหายดูลดลงนะ ดูหายดูลดลงแล้วก็ พลังงานของ10ดาบเกิดขึ้นรู้สึกไม่แน่ใจแล้วก็เจ็บกับเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้น เพราะว่ามองแล้วเหมือนคุณเคยทำแล้วรู้สึกดีวันเนี้ยที่ไปด้วยกันก่อนหน้านี้มันคือรู้สึกดีมันรู้สึกว่าเหมือนอบอุ่นเหมือนครอบครัวแต่วันเนี้ยทำไมเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปเรือที่เรากำลังแล่นไปเนี่ยมันเหมือนเราพยายามถ่อเรือนี้เราพยายามพายเรือนี้อยู่ คนเดียวหรือเปล่าอารมณ์ประมาณคือแบบน้อยเนื้อต่ำใจด้วยนะคะทั้งนะมาดูกันค่ะมาดูกัน ขอดูว่าพลังงานของชาวราศีพฤษภค่ะชาวราศีพฤษภขอไพ่ให้กับคุณ5ใบแล้วก็คู่กรณีของคุณ5ใบค่ะใบที่1เด็กถือดาบ7ถ้วยนะคะThe Emperor ชาวราศีเมษนะคะคนที่ทำงานด้าน ข้าราชการมียศมีตำแหน่งเป็นชาวต่างชาติด้วยเป็นนักการเมืองได้ด้วยนะคะก็มีความเป็นทิฐิมีอีโก้มีความแบบดื้อนะเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเลยเขาคือความดื้อเนี่ยบางทีมันมองไม่ได้ว่าดื้อยังไงเนาะแต่ว่าเขามีความเป็นตัวเองมีความเป็นผู้นำอะค่ะก็เลยไม่ค่อยรับฟังใครสักเท่าไหร่อดีตที่ผ่านมา The Tower เกิดขึ้น4เหรียญค่อนข้างเข้าใจไพ่ที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้เลยค่ะเนาะค่อนข้างเข้าใจเลยทีนี้มาดูค่ะว่า ขอดูหน่อยว่าเขาล่ะนะพลังงานของเขาอัศวินดาบโอ้โหคนนึงเป็นเด็กถือดาบคนนึงเป็นอัศวินถือดาบเนาะมันก็เหมือนปะทะกันนะคะแล้วก็เขาก็มีทิฐิพอเขาเหมือนกันนะฮะ อัศวินถือไม้โอ้โหพวกคุณนะต้องระวังถ้ายังไม่เกิดขึ้นนะฮะถ้ายังไม่เกิดขึ้นนะเป็นไพ่ของ โดยรวมเนาะดีก็รับไปไม่ดีปล่อยผ่านนะถ้าเกิดขึ้นแล้วก็โอเคถ้ายังไม่เกิดขึ้นปล่อยผ่านเนาะไพ่บอกว่า มันมีการทะเลาะที่รุนแรงมีปัญหาที่รุนแรงเกิดขึ้นมีทั้ง The Tower และอารมณ์ตอนเนี้ยพวกคุณคือเหมือนคนหันหลังให้กันจริงๆถ้าหันหน้ามาใส่กันก็คือตั้งดาบใส่กันอะตั้งดาบที่จะแบบ เอาจริงๆนะไพ่ของเขาถ้าคุณเป็นเด็กถือดาบเขาเป็นอัศวินดาบแสดงว่าเขายังเหนือกว่าคุณแต้มหนึ่งเนี่ยโตกว่าหรือมีพลังอะไรมากกว่ามี power อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเด็กถือดาบมันเป็นอารมณ์แบบตัวคุณอะนะฮะเป็นเหมือนคนที่แบบ มีควีนดาบด้วยนะควีนดาบก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมได้นะฮะเด็กถือดาบดาบมาหลายใบนะเด็กถือดาบเป็นอารมณ์พลังงานของคุณชาวราศีพฤษภช่วงนี้อารมณ์ไม่นิ่งนะฮะอารมณ์แบบอยากพูดอยากตะโกนออกมาเลยอยากพังอะไรหลายๆอย่างที่แบบไม่ไหวไม่ทนนะไม่ไหวไม่ทนแล้วก็พลังงานของการอยากสื่อแต่ว่านะคะสื่อในแบบที่ใช้อารมณ์อะค่ะใช้อารมณ์อาจจะช่วงนี้ระวังคนอายุน้อยด้วยนะคนอายุน้อยเป็น เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเป็นอะไรที่จะทำให้คุณเจอเรื่องที่มันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไร ดีสักเท่าไหร่อาจจะเหนื่อยๆกับคนอายุน้อยก็ได้นะมีคนอายุน้อยเข้ามาแทรกด้วยก็ได้นะไพ่บอกว่าเหมือนคุณอยากจะบอกอะอยากจะพูดหรืออยากจะแสดงอยากแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาไพ่บอกว่าความคิดเป็นเจ็ดถ้วยมันเยอะมากมายเลยมันเหมือนจะอยากจะพรั่งพรูออกมาอยากจะแบบสิ่งที่ฉันทำดีมาตั้งมากตั้งมายมันเป็นยังไงเพราะว่าวันนี้ความคิดของคุณคือเจ็ดถ้วยความรู้สึกนี้มันเคว้งอะมันลอยอยู่กลางอากาศความสัมพันธ์ที่ลอยอยู่กลางอากาศแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะไปต่อแบบไหนไปไม่ได้นะคะไปไม่ได้เพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว The Tower เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา จะโป๊ะ พังมีทะเลาะไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนตุ้มออกมาแล้วอะเพราะว่าแล้ววันนี้จิตใต้สำนึกคุณอะมันเป็น The Emperor อย่างที่พลอยบอก The Emperor มีความแบบเป็นตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะเจออะไรมาเยอะแล้วสู้กับอะไรมาเยอะก็กลายเป็นคนที่แบบดูเย็นชาก็ได้ในความรู้สึกของคุณเย็นชาเพิกเฉยแล้วก็พร้อมบวกนะพร้อมบวกอารมณ์แบบ มีหลากหลายในความรู้สึกของคุณแล้ว มองจากตรงเนี้ยคุณเองก็แบบฉันไม่ผิดฉันไม่รู้สึกว่าฉันผิดแล้วฉันบางคนรู้สึกว่าตัวเองทำดีมาตั้งเยอะแยะอะไรเงี้ยพลังงานมันสลับกันได้นะคะทีนี้ไพ่บอกว่าแนวโน้มของคุณน่ะมันเป็นสี่เหรียญการอยู่คนเดียวการ save ตัวเองนะการรักตัวเองนั่นเองนะนะใครไม่รู้จักคำว่ารักตัวเองก็ช่วยไม่ได้เนาะสี่เหรียญนะสี่เหรียญเป็นคือลักษณะของ การกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกลับมาอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะทำอะไรก็คิดทำอะไรก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนคนที่แบบไม่รู้จะพูดกับใครไม่รู้จะปรึกษากับใครก็พยายามเก็บตัวนะคะหันกลับมาดูแลตัวเองทานของมีประโยชน์ดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนคนที่อยู่กับตัวเองนะคะพลังงานของการ save ตัวเองนั่นเองเนาะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้าคุณไม่พูดนะคะคุณไม่พูดคุณไม่ระเบิดคุณก็กลับมาเงียบนะคะคุณจะอารมณ์แบบบางทีมันสองขั้วนิ่งนิ่งกับเด็กถือดาบอะสี่เหรียญกับเด็กถือดาบมันคือแบบอารมณ์แบบมันคนละขั้วถ้าฉันไม่พูดหรือฉันพูดออกไปแล้วฉันก็กลับมาเก็บตัวเองอะไรเงี้ยค่ะอารมณ์อย่างนั้นเลยนะคะทีนี้ไพ่บอกว่าเขาล่ะโอ้โหวันนี้ถ้าคุณไปแบบ ปะทะหรือเข้าไปอารมณ์ไพ่ใบนี้พลอยเคยเจอกับดวงตัวเองนะเปิดให้ดวงตัวเองนะ มีปัญหามันคืออารมณ์ร้อนมากๆค่ะใครเข้ามาพร้อมปะทะพร้อมบวกพร้อมมีปัญหาเสมอเลยนะฉะนั้นไม่ยอมค่ะไพ่ของความเร็วความใจร้อนความแบบมุทะลุดุดันในช่วงเดือนต้นเดือนนี้คือระวังด้วยนะคะเพราะคุณก็เป็น เด็กถือดาบ เขาก็เป็นอัศวินถือดาบมันมีสิทธิ์ปะทะกันได้แล้วไพ่ของความคิดเขายังเป็นแบบควีนถือดาบอะมาซี่มาซี่ถึงฉันนิ่งฉันก็สู้นะอะไรเงี้ยควีนถือดาบคือคนที่แบบ ก็ไม่ได้ยอมอ่ะอะไรเขาก็อาจจะเจออะไรมาเยอะหรือเขาก็แบบผ่านจุดจุดหนึ่งมาเยอะเขาก็แบบเหมือนจะไม่ยอมเนี่ยก็เอามาสิอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเป็นแบบจิตใต้สำนึกอ่ะมันเป็นอัศวินถือไม้ด้วยมันคือแบบคนที่พร้อม พร้อมปะทะนะคะพร้อมปะทะช่วงเนี้ยจริงๆอารมณ์พวกคุณมันอยู่ห่างกันเลยยิ่งดีนะเพราะพลอยมองว่าอารมณ์สองขั้วเนี้ยสองคนเนี้ยคือแบบ มันชนกันได้ชนเลยอะแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมานะของคุณเป็น The Tower นะคุณอาจจะไปจับ เรื่องไปพูดไปสื่อสารนะเพราะไพ่ของเขามันเป็นสองไม้สองไม้มันแปลว่าเรื่องงานที่ทำมากกว่าหนึ่งอย่างหรือการสื่อสารทางออนไลน์การจับอะไรได้ทางออนไลน์หรือจับได้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีคนหนึ่งออกหน้าออกตาอีกคนหนึ่งถูกซ่อนถูกเก็บมันเหมือน เก็บบางเรื่องซ่อนบางเรื่องไว้เป็นความลับเพราะแล้วไพ่เขานะแนวโน้มมันเลยออกมาตอนนี้ว่า ลักษณะของการเว้นระยะนะคุณก็เงียบเขาก็เงียบคือเว้นระยะถ้าช่วงนี้เงียบกันไปถามว่าเลิกไหมเปอร์เซ็นต์น่ะมันแบบ The Tower ใจคุณมันเหมือนมันเจอเรื่องหนักหนามามันก็มีโอกาสนะแต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้มันขาดไหมพลอยมองว่ามันแบบ กึ่งกึ่งอ่ะเพราะว่าต่างคนต่างเงียบคุณก็กลับมาอยู่ใน safe zone เข้าหากันก็ทะเลาะเข้าหากันก็แบบบึ้งตึงบางคนไม่ได้ทะเลาะนะแต่มันเป็นสงครามเงียบเนี่ย ก็แบบอีโก้ใส่กันทีนี้ไพ่บอกว่าของเขาอ่ะมันเป็น8ถ้วยที่แบบหันหลังเดินออกเว้นระยะของความสัมพันธ์ง้อไหมไม่ง้อตอนนี้คืออารมณ์ไม่ง้ออารมณ์ไม่สนใจอารมณ์แบบปล่อยผ่านได้เรื่องไหนก็ปล่อยผ่านได้หมดเลยนะคะชาวราศีพฤษภอารมณ์แบบนี้เลยเนาะดีแล้วไปไม่ดีปล่อยผ่านนะมาดูพลังงานของความสัมพันธ์ของความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะที่มีต่อเขาหรือมีต่อเรื่องราวที่ เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างชาวราศีพฤษภ6เหรียญนะคุณพยายามปรับความรู้สึกให้ลดลง คือเหมือนคนที่เริ่มรับไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะเริ่มรับไม่ได้ถามว่ายังรักอยู่ไหม9 6เหรียญ9ถ้วย4ถ้วยมันยังรักค่ะแต่มันเป็นรักที่ ขอคือแบบเหมือนใครคนใดคนหนึ่งมีอิสระจนเกินไปหรือไม่ให้คุณค่ากับคำว่าครอบครัวหรือความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ยังคงใช้อิสระยังคงทำตัวเหมือนไม่มีกันและกันนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าถ้ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย ง้อแล้วง้อเราหรือทำอะไรซ้ำๆซากๆคุณก็ไม่อยากได้คุณก็พยายามปรับความรู้สึกของคุณให้มันลดลงนะคะให้มันลดลงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวที่จะแบบไปต่อนะถึงคุณถึงแบบเหมือนพวกคุณแบบเจอกัน ความรู้สึกที่มันรุนแรงอ่ะก็แบบห่างกันไปก่อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าถามว่าถ้าจะมาง้อแล้วยังทำตัวแบบอิสระหรือถ้าจะกลับมาในชีวิตแล้วยังไม่ให้สถานะที่มันแบบ จริงจังหรือชัดเจนหรือเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบางคนมีจับโป๊ะในเรื่องมือที่สามว่าอ่ะ ถ้ายังไม่ให้ความชัดเจนก็ไม่ต้องง้ออ่ะไม่อยากได้อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะเนาะอ่ะมาดูกันยังทำตัวเหมือนนักบุญแจกความรู้สึกทำตัวเหมือนอิสระเงี้ยก็ไม่ต้องมาง้อหรือไม่ต้องมีกันก็ได้คุณก็แบบอยากพยายาม ลดทอนความรู้สึกที่มีให้เขาเหมือนกันคุณก็แบบถ้าห่างได้ฉันก็อยากห่างมาดูเขาบ้างเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคุณได้9ถ้วยเขาได้9เหรียญนะ คิงดาบด้วยนะฮะ โอ้ยสบายเลยอารมณ์แบบ ถ้าห่างก็ห่างนะไพ่9เหรียญฉันก็แบบอยากจะใช้ชีวิตอิสระของตัวเองเหมือนกันคิงถือดาบอะแล้วก็ มีควีนดาบด้วยมาคิงดาบด้วยความรู้สึกเขาก็บอกว่าเขารู้สึกว่าโอเคถ้าคุณเข้าใกล้กันแล้วมันมีปัญหาแบบนี้จริงๆเขาก็แบบมีความเห็นแก่ตัวนิดนึงนะถ้ามี The Lover เข้ามา The Lover แปลว่าชาวราศีเมถุนหรือว่าความสัมพันธ์ทางเลือกมันเป็นความสัมพันธ์ทางเลือกที่มีความรักแหละแต่ว่าจะบอกว่ามันรักชัดเจนไหมพลอยจากที่พลอยมองไพ่พลอยไม่ได้แปลไพ่ที่มันออกมาหวานแหววนะโอ้รักกันมากถ้ารักกันมากไม่เกิดปัญหาฉะนั้นไพ่บอกว่ามันเหมือนมีทางเลือกหรือเขาแบ่งความรู้สึกแบบไปทำอย่างอื่นไปให้คนอื่นไปในลักษณะนั้นนะคะก็ฉะนั้นเขาก็เลยแบบมีอีโก้หรือไม่พยายามแบบ ไม่พยายามปรับไม่พยายามลดอะไร ให้กับเรามีชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้นะคะแล้วก็ไพ่บอกว่า เมื่อมันต้องห่างเขาก็จะพยายามปรับความรู้สึกของตัวเองให้มันไปในรูปแบบที่เขาคิดว่ามันโอเคสำหรับเขานะช่วงเวลาของความห่างจริงๆนะคะความห่างที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนาะช่วงนั้นที่พลอยไม่ได้ทำคลิปพลอยก็ไม่ได้เห็นเลยว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่ามาดูช่วงนี้โอ้ทำไมมันก้าวกระโดดแบบนี้นะก็คือแบบบางคนรุนแรงมากๆค่ะนะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ช่วงวันที่1ถึง15นะคะ1ถึง15 มกราคม 2566 นะคะว่าเป็นยังไงบ้างขอดูหน่อยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดอะไรขึ้นบ้างขอดูหน่อยค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะในช่วงวันนั้น2เหรียญ อัศวินถ้วย ควีนเหรียญตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะให้เงียบขนาดไหนก็ยังคงแบบยังมีเกณฑ์ที่จะสื่อสารมามีเกณฑ์ที่จะมีคนมาติดต่อโอชัดเจนมากค่ะนะคะขอโอกาสเริ่มใหม่นะคะขอโอกาสเริ่มใหม่เงียบหายกันไปในช่วงเวลานั้นนะคะความรู้สึกที่เงียบหายไปแต่ตัดไม่ขาดนะ2เหรียญเขายังคงมีความรู้สึกที่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่แรกว่าเหมือนเขาเคยประคับประคองได้เขาก็คิดว่าเขาจะประคับประคองได้คุณนิ่งนะพลอยมองว่าในช่วงเวลาที่คุณนิ่งแต่ถ้าคุณนิ่งได้นะno contact เลยเขาจะเดินเข้ามาเองค่ะการติดต่อนี้เอามองว่าไม่ได้เดินเข้ามาเองแล้วกันถ้า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ขยับอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนขยับแล้วกันจะมีการติดต่อมาแล้วพูดถึงเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ มันแต่ไม่มีไพ่ของการเคลียร์เลยนะมันคือแบบกลับมาแล้วพยายามจะพูดหรือพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันกลับเข้าสู่สภาวะแบบ ดีกันเถอะอะไรเงี้ยไพ่ The Hierophant มาชาวราศีพฤษภใช้ความใจเย็นนะครูบาอาจารย์ชาวต่างชาติได้นะคะคนที่ทำงานแบบ ตักเกี่ยวกับสอนสั่งหรือว่าเป็นเรียนต่อต่างประเทศได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่า เขาจะเข้ามาแบบนิ่งๆอะค่ะนะคะ มาแสดงเหมือนแสดงความจริงจังจริงใจอะไรเงี้ยมาแสดงความจริงใจแล้วกันเนาะก็เหมือนจะพยายามพูดหวานล้อมนะอารมณ์แบบ มาแบบอบอุ่นแล้วกันนะดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็มีเกณฑ์ที่จะ กลับเข้ามานะคะด้วยพลังงานของความสัมพันธ์ที่แบบขอเริ่มใหม่มาง้อมาขอโอกาสนะคุณเป็นควีนเหรียญนะควีนเหรียญก็คนที่ต้องหนักแน่นหน่อยแล้วกันนะก็ดูสภาวะไปดูเฉยๆไปแล้วกันนะถึงคุณจะแบบยัง ตัดเขาไม่ได้จริงๆนะตัดเขาไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเราเฉยมันก็มีโอกาสค่ะเพราะว่า15วันนี้บางคนคงง้อกันไปแล้วก็ได้นะบางคนก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะนะคะใกล้เข้ามากลับมาประคับประคองไพ่ค่อนข้างเด่นไป ทางนั้นเลยนะเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการหมุนเวียนกลับเข้ามาอัศวินถือถ้วยมาขอโอกาสควีนถือเหรียญ นั่งรออย่างเดียว Judgment นะติดต่อมาแล้วก็หนึ่งไม้ก็เริ่มกันใหม่อีกรอบนึงขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณค่ะ6อ๋อไม่ใช่6ทำไมชอบจะพูดแบบนี้เนาะเอาจริงๆนะ2ใบนี้อ่ะไม่หลุดจากกัน นะถูกล็อกไว้แล้วบางคนล็อกด้วยทะเบียนสมรสบางคนล็อกด้วยทรัพย์สินบางคนยังตัดกันไม่ได้นะก็ยังล็อกกันอยู่แล้วก็ทั้งที่จริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบ ต้องแน่นหรืออะไรเนาะคุณหลุดได้แต่ว่าก็ไม่มีใครหลุดออกไปความสัมพันธ์ยังคงนะถ้าเป็น3คนมีเงาอยู่ก็ยังมีเงาค่ะแต่มันก็จะรุ่มๆดอนๆไปนะฉะนั้นไพ่อยากเตือนคุณว่าถ้าคุณตัดกันไม่ได้จริงๆคุณต้องคุยกันให้เข้าใจแล้วแหละนะขอขยายเพิ่มหน่อยนะ การตัดกันไม่ได้เนี่ยแต่จริงๆอ่ะทุกอย่างเนาะ มันถึงเวลาของมันแล้วกันคุณก็จะเข้าใจในจุดนี้เพราะทุกวันเนี้ยคุณรู้สึกได้ถึงแม้กลับมาง้อ คุณบอกตัวเองว่าคุณไม่อยากดีกับคนที่ทำแบบเดิมอีกแล้วแต่คุณก็ตัดเขาไม่ได้ถูกไหมคะคุณก็ตัดเขาไม่ได้คุณก็ออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้ฉะนั้นพลังงานของไพ่อ่ะมันก็บ่งบอกถึงว่าถ้าวันนี้มันยังดีอยู่อ่ะไม่รู้จะทำยังไงก็ อย่าไปฝืนว่าต้องแบบให้มันต้องเป็นอย่างนั้นต้องพยายามจะควบคุมให้ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ค่ะนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะควบคุมให้ควบคุมตัวเองค่ะนะให้ควบคุมตัวเองว่า มันได้แค่นี้คุณพอใจไหมนะคุณพอใจไหมไม่พอใจคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะต้องออกจากจุดนี้ให้ได้แต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยนะมันตัดไม่ได้แล้วเราก็ตัดเขาไม่ได้จริงๆเลยนะก็คุณก็ต้องควบคุมอีกเหมือนกันก็คืออยู่กับตรงนี้ให้ได้นะฉะนั้นไพ่บอกว่าการตัดของพวกคุณมันตัดกันไม่ได้จริงๆในช่วงนี้ก็มีโอกาสการกลับมาง้อกลับมาขอโอกาสกันอีกรอบหนึ่งนะคะขอดูหน่อยค่ะชาวราศีพฤษภเซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรกับคุณเว้ย นะฮะ ใบที่42ความสัมพันธ์ชายหญิงไม่เหมาะสม อาชีพรองจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเห็นไหมบางทีความสัมพันธ์ที่มันจะให้มันเป็นแบบเดิมไม่ได้อะฉะนั้นคุณต้องลดลงอาชีพรองมันก็คือเหมือนลดระดับลง นะเปลี่ยนรูปแบบหรือเปลี่ยนการมุมมองนั่นเองมุมมองของเราว่าเราต้องครอบครองเขาต้องรักเราเหมือนเดิมเราจะได้ใจเขาเขาให้เขาเป็นเหมือนคนเดิมเราจะมีความสุขจริงๆมันยากแล้วนะถ้าคนได้เปลี่ยนใจไปแล้วคนได้นอกใจไปแล้วให้คุณทำของดึงเขากลับมามันก็เป็นแค่ของเพราะมันไม่ได้มาด้วยใจฉะนั้น วันนี้ถ้ามันตัดไม่ได้จริงๆคุณก็ต้อง ปรับอย่างที่พลอยบอกปรับที่ใจตัวเองปรับที่ความต้องการของตัวเองปรับความรู้สึกของตัวเองถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้ เนาะมันไม่ได้คุณก็เดินออกนั่นคือการปรับของคุณแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณตัดเขาไม่ได้คุณก็ต้องปรับเหมือนกันอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นอยู่ให้มีความสุขในระดับหนึ่งไม่ใช่แบบหวือหวาแต่ว่าเอาวันนี้ให้มันไปดีไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะดีไปเรื่อยๆก่อนฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่าโอ้ฉันต้องให้เขากลับมาแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะเรายังห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยฉะนั้นอย่าไปพยายามควบคุมคนอื่นเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะชาวราศีพฤษภแล้วก็ขออนุญาตอวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ปี 2566 นี้นะคะขอให้เป็นปีที่ดีมากๆในทุกๆด้านของพวกคุณเลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ